ก็ เราก็เอาเวลาว่างเนาะจากการที่เราทำนาทำสวนทำไร่นะคะ มาทดลองเลี้ยงดู ถ้าเราเลี้ยงเก่งแล้ว มันสามารถเป็นอาชีพหลักของเราได้เลยอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนงรักศรีกรชำนาญนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้อยค่ะ ปัจจุบันนะคะ ประกอบอาชีพเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่ที่ อำเภอพะยืนค่ะ ปัจจุบันนี้เลี้ยง จิ้งหรีดนะคะ อยู่ 60 บ่อค่ะ แล้วก็เลี้ยงสดิ้งอยู่ 8 บ่อนะคะ อาชีพเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่หาสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวของเราได้ ปัจจุบันอดีตนะคะ น้อยเนี่ยเป็นคนที่พนักงานบริษัท ทีนี้มีครอบครัวมีลูกชาย ก็เลยต้องหาอาชีพที่มันเหมาะกับครอบครัวของเราก็คือว่าต้องเลี้ยงลูกไปด้วยทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราประกอบอาชีพของบริษัทเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกด้วยได้ ทีนี้ก็เลยมาเลี้ยงจิ้งหรีด แล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยอะค่ะ ก็มันสามารถที่จะทำเป็นอาชีพหลักได้เลยนะคะ ก็เหมือนกับแบบเกษตรกรอย่างเงี้ยค่ะ ชาวไร่ชาวสวน ก็เอาเวลาว่างอะค่ะ มาเลี้ยงเป็นอาชีพเสริม ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงจนเก่งแล้ว เราก็ค่อยขยายเป็นอาชีพหลักได้ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันอาหารที่ใช้อยู่เนาะเราก็จะใช้อาหารของเอราวัณ G1 นะคะ อาหารตัวนี้ก็ เมื่อก่อนก็ยังไม่รู้จักเนาะยังไม่เคยทดลองใช้พอได้มาทดลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าก็ดีอะค่ะ เพราะว่าอาหารก็ละเอียดดีอะค่ะ แล้วก็แมงก็ตัวใหญ่ได้น้ำหนักดี ก็โดยปกติแล้ว จิ้งหรีดอะค่ะ20ไม่เกิน25นะคะ ในส่วนของสดิ้งเนี่ยจะอยู่ที่30ไม่เกิน35เริ่มเลี้ยงแรกๆก็ยากค่ะ เริ่มมาจากการดูแลดู YouTube บ้างอะค่ะ แล้วก็ทดลองเลี้ยงไปด้วย แล้วก็ดู YouTube พร้อมกับเลี้ยงไปด้วย ทีนี้ก็ไม่ประสบผลสำเร็จเนาะ ก็ไปดูเยี่ยมเพื่อนฟาร์มที่เขาเลี้ยงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปหลายๆฟาร์ม แล้วก็เลือกเอาจุดเด่นของแต่ละฟาร์มเอามาใช้ให้เหมาะกับเราอะค่ะ เราก็ถึงได้มีอยู่จนทุกวันนี้กว่าจะได้แบบนี้ก็ยากอยู่ค่ะ แต่ทำได้ ไม่ยากค่ะ ก็ เราก็เอาเวลาว่างเนาะจากการที่เราทำนาทำสวนทำไร่นะคะ มาทดลองเลี้ยงดู ถ้าเราเลี้ยงเก่งแล้ว มันสามารถเป็นอาชีพหลักของเราได้เลยอะค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราทำนาทำสวนทำไร่เนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นการทำนาเนาะนาเนี่ยปีหนึ่งก็ทำแค่1ครั้งถูกไหมคะครั้งหนึ่งก็คือทำ3เดือน1ปีมี12เดือนอีก9เดือนเนี้ยค่ะ เราเอาเวลาตรงเนี้ยมาศึกษาหาความรู้เรื่องจิ้งหรีดกันเถอะค่ะ